คุณแม่พี่อ่ะคือเวลาเขาเล่าชีวิตเขาตอนเด็กเขาบอกตอนเด็กเขาจะช่วยคุณยายขายขนมอยู่ที่สี่แยกรถอ่ะแล้วก็ต้องหนีตำรวจหนีคนมาทวงเงินในหนึ่งอาทิตย์อ่ะ
อืม
เขาจะมีมื้อพิเศษทอดไข่ดาวหนึ่งฟองแล้วก็แบ่งสี่เพราะว่าต้องแบ่งกันสี่คน
อืม อืม
แล้วเนี่ยเขาบอกว่านี่คือมื้อที่แบบพิเศษที่สุดแล้วเขาไปกินอาทิตย์ละหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยพอฟังแล้วแบบ อืม ตอนแรกจะไปบ่นอะไรเขาฟังอาจจะไม่ได้แล้วก็โอเคไม่บ่นละก็รู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไอ้นี่มากเกินไปหรือเปล่า
มันคิดว่าประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่จะมีผล กับตัวเรามากเหมือนกัน
ใช่ใช่
อย่าง เรื่องมื้อพิเศษของคุณแม่เมื่อตะกี้เนี้ย เล่าแค่เนี้ยก็เห็นภาพได้ว่า แรงผลักดันในการใช้ชีวิตของคุณแม่คืออะไรพลังที่เขาทำทุกอย่างในการสร้างงานในการทำงานของเขา
อืม
คืออะไรงั้นในยุคสมัยของคุณแม่มันจะเป็นความยากลำบาก
ใช่ ใช่
มันอาจจะไม่มีอะไรที่มาเอื้ออำนวยอะไรกับเขามากอันนี้อาจจะเป็นชุดประสบการณ์ของเขาเนาะอะไรคือแรงผลักดันของเรา
อืม